อ้ายลูก วันนี้วันที่เท่าไหร่เหรอ
13นะครับ
เดือนอะไรน่ะ
เมษาครับ
เฮ้ยวันนี้วันสงกรานต์นี่ลูกจากวันสงกรานต์ไหม
รู้ครับรู้
ดีมากลูกเก่งมากสมก็เป็นลูกพ่อ เราจะไปรดน้ำดำหัวยายกันไปไหม
ว้าวสุดยอดไปเลยครับอยากไปมากเลย
โอเคงั้นไปกันเลย
เย้
เย้ มาเร็วลูกมาเร็วมาเร็วขึ้นรถกัน
เย้เย้เย้
เย้นี่มีปืนฉีดน้ำด้วยเห็นไหม
โอ้
ไป กอดดีๆล่ะเดี๋ยวร่วงวู้ฮู้
โ
โอ้ลูกขับเก่งมากลูกลูกโค้งลูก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  ถึงแล้วลูก
เย้เย้เย้
ไอ้ยลูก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 วิ่งเลยพ่อ
เย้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 
เร็ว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 ลูกไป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  อ้าวสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับคุณตาเอาลูกสวัสดีสิ
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับคุณตา
เก่งมากลูก
โอ้หวัดดีหลานเอ้ย
หวัดดีจ้ะหลานโอ้เดี๋ยว
เออหน้าตาน่ารัก
ยายขอปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะลูกเสียงเพลงมันดังยายไม่ได้ยินน่ะ
อืมขอบคุณครับ
อืม
อืมยายแม่งฟังเพลงแดนซ์ด้วยเหี้ย
โอเคเอาล่ะไหนวันนี้มาหายายกับตาเนี่ยมีเรื่องอะไรกันหรือ
พอดีพวกผมอยากจะทำการ รดน้ำดำหัวยายกับดำหัวตาครับ พอดีเห็นเป็นวันสงกรานต์ก็เลยอยากดำแหละครับผม
เออดีดีดี
อืม ช่วยยายก่อนดิหลาน
มัน
อ้าวยายลงไปนอนทำไมครับนั่นน่ะ ช่วยลุกช่วยลุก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 
อากาศมันร้อน
อือ
วันนี้ครอบครัวเราจะมารดน้ำดำหัวคุณยายคุณตานะ คุณยายเห็นมือที่ผมถือไหม
นั่นอะไรนะหลานยาย
ว้าว
เออนั่นมันอะไรอ่ะ
อ๋อช่วงนี้เขาเรียกว่ามันเป็นยุคโควิดนะจ๊ะยายต้องรดน้ำห่างๆหน่อย
อืม
เออดีดี
อืม เขาเรียกกันว่า Social Distancing ใช่ไหมลูก
ถูกต้องแล้วยายนี่เป็นรางวัลครับยาย
อย่างนี้ อะไรน่ะ
อะไรนะ
อือคุณยายพร้อมนะครับ
ฮะ
สาม
อะไรเนี่ยทำไมลอยเนี่ยหลาน
อะไรเนี่ย
สอง
ยกยายทำไมเหรอลูก
หนึ่ง รดน้ำดำหัว
เออ
ไป
โอ้โอ้
เป็นไงบ้างครับคุณยาย
สุดยอดนะครับ
สวัสดีเลยจริงเลย
ยายตายแล้วลูก
ลูกงั้นเรามาเล่นน้ำสงกรานต์กันเถอะ
ยายตายแล้ว
โอ้
อ่ากราบสวัสดีทุกคนครับสวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับผม เจ้าของเพจเคซี่ไข่ชมนะฮะ ผมก็อยากจะอวยพรวันปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์นะครับขอให้ทุกคนรวยๆมีตังค์เยอะๆไม่ติดโควิดนะฮะ ครับเชิญต่อไปครับคุณยาย
โอ้ ยายขอให้ทุกๆคนมีความสุขกันในวันปีใหม่ไทยมากๆนะ แล้วก็ ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายเลยนะหลานๆเอ้ย
อื
ขอให้เงิน
ยินดีมากครับ
ไหลไหลมาเทมานะลูก อ่าต่อไปให้ตาพูดเลยจ้ะ
ก็สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะหลานๆก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยยุคนี้โควิดมันระบาดอยู่นะ
อืม
ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณตาเชิญครับคุณลูก
ก็ขอให้ทุกคน สุขภาพปลอดภัยปราศจาก
โควิดกันด้วยครับ
โอเคครับหลังจากที่อวยพรครบกันแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าโหเสียงหลงผมก็อยากจะบอกทุกคนว่านะครับเล่นน้ำสงกรานต์ก็เล่นกันดีๆนะครับอย่าไปติดโควิดกันที่ไหนก็เล่นอยู่ในบ้านนะครับพวกผมขอลากันไปก่อนครับบ๊ายบายครับคุณยาย
เดี๋ยวก่อนแล้วอย่าลืมกด
เอามือตายคนเดียว
Subscribe กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ ทุกๆคน ถ้าตามจากในเฟซก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เย้ลูกลูกบ๊ายบายหน่อยลูกลูก คุณลูกหัวบังเต็มกล้องเลย
บ๊ายบายครับ
โอ้โอ้
<laughs>
เหี้ย
โอ้ยตายตายเลิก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 